สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้ดาวโจนส์นะคะ ปากกาก็จะหมดนะคะ ดาวโจนส์คืนนี้ ดาวโจนส์คืนนี้คืนที่สามเช้าที่สี่นะคะ เช้าที่สี่เดือนห้าปีหกสิบสี่นะคะ สิบบนนะคะ สิบบนยังเป็นตัวนี้อยู่นะคะ เด่นมากมายังเป็นตัวนี้อยู่ค่ะ ห้าแปดศูนย์ เก้าสองนะคะ ห้าแปดศูนย์เก้าสองนะคะ เด่นมากมายเลย ห้าแปดสอง ห้าเก้าสองนะคะ ตัวนี้เลย ก็แปดเก้าสองค่ะ เด่นๆของเขาอยู่ที่ แปด กับสองนะคะ เราฟันที่แปดนะคะ ฟันที่แปดก็จะเป็นแปดห้านะคะ แปดศูนย์นะคะ แปดสอง แล้วก็แปดเก้านะคะ ตามนี้เลยนะคะวับวับแบมแบมนะคะปากกาไม่มีนะคะ ปากกาหมึกใกล้จะหมดนะคะ สองเก้านะคะ สองห้าค่ะ สองศูนย์นะคะ กับหัวเป็นสองหกนะคะ ตัวนี้เลย เลขกัน ดาวโจนส์ธรรมดารวมด้วย VIP นะคะ นะคะ ธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ ตามนี้เลยค่ะ นะปากกาไม่ชัดนะคะขออภัยนะคะ ตัวเลขชัดตัวเลขชัดนะคะเป็นพอนะคะ สามตัวเด่นนะคะ ถ้าศูนย์มาก็แปดศูนย์เก้า แปดศูนย์สองนะคะ ถ้าศูนย์มาแปดศูนย์เก้า แปดศูนย์สองประมาณนี้นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะบุญมาวาสนาเกิดนะคะ นะอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะจัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ ขอให้ติดตามกันไปนานๆนะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย